สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะต่ายก็จะชวนทุกคนนะคะ มาบำรุงดูแลนะ ต้นอโกนิมาบอนสีนะคะ ที่เราปลูกอยู่ในกระถางค่ะทุกคนบางต้นนะ อาจจะแตกกอช้านะคะ อาจจะมีการขยายหน่อช้านะ อย่างอโกนิมาบางสายพันธุ์นะคะ ทุกคนวันนี้ต่ายก็จะชวนทุกคนมาบำรุงดูแลนะ และสูตรนี้ที่เราใช้เป็นสูตรที่เราหาได้ง่าย ๆค่ะหาได้จากในครัวบ้านเราเองนะคะ และนอกจากจะช่วยในเรื่องของการแตกหน่อแล้วนะ ยังจะช่วยกำจัดพวกแมลงต่างๆที่อยู่ในดินนะคะ พวกศัตรูพืชตัวเล็กๆนะ ที่เรามองไม่เห็นในดินได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนตัวที่ต่ายจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือกาแฟซองนั่นเองค่ะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ทุกคนกาแฟ1ซองนะ ราคา4บาทนะคะ ทุกคนเอามาใช้ผสมน้ำรดพืชรดผักได้ทุกชนิดเลยนะ ต้องบอกว่าได้ทุกชนิดเลย คือเราจะใช้กับพืชผักสวนครัวก็ได้ เราจะใช้กับพวกไม้ประดับที่เราปลูกไว้ก็ได้นะคะ ทุกคนวิธีการใช้นะคะ ฉีกมาเลยนะคะ1ซองนะ เนี่ยค่ะ1ซองนะคะ ใน1ซองนะคะ เราจะผสมกับน้ำประมาณ20ลิตรนะคะ แต่ว่าในบัวรดน้ำเนี่ยเป็นน้ำประมาณ10ลิตรเนาะ งั้นต่ายก็จะผสมทีละครึ่งซองนะคะเราก็กะดู ว่า1ซองเต็มของเขาประมาณนี้นะคะ ต่ายก็จะเทไปสักครึ่งหนึ่งก่อนนะ นี่ค่ะ แบบนี้เทลงไปเลยเนี่ยค่ะ แบบนี้ใครที่มีกาแฟดำนะคะ ทุกคนใช้เป็นกาแฟดำก็ได้ แต่ถ้าใครไม่มีกาแฟดำนะคะ ก็ใช้เป็นกาแฟซองสำเร็จรูปแบบนี้ก็ได้นะคะ เราก็คนให้เข้ากันค่ะ คนไปก็ได้กลิ่นหอมของกาแฟไปนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะ ตัวผงกาแฟเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติช่วยกำจัดศัตรูพืชตัวเล็กๆที่อยู่ในดินค่ะ แล้วก็วิธีการใช้นะคะ ทุกคนเราจะราดรดลงไปในดินเลย หรือว่าเราจะผสมในกระแป๋งผสมในกระมัง แล้วเอาใส่ในฟอกกี้นะคะ ฉีดพ่นตามใบนะ ช่วยกำจัดเพลี้ยหนอนแมลงต่างๆ ได้เป็นอย่างดี เพราะว่าพวกเพลี้ยหนอนแมลง พวกแมลงปากดูดต่างๆ เขาจะไม่ชอบ กลิ่นของกาแฟนะคะ เขาจะไม่ชอบพวก สารต่างๆที่อยู่ในผงกาแฟนะ ถ้ายิ่งใครใช้เป็นกาแฟดำนะคะ ตัวนั้นเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นมากกว่ากาแฟซองนะ อันนี้ ที่ต่ายใช้กาแฟซองในคลิปนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนหาได้ง่ายๆนะคะ ไปซื้อมาใช้ได้ง่ายๆเลยนะ บางทีกาแฟดำเราต้องเข้าตามห้างหรือเซเว่นเนาะ อันนี้ก็คือตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเนี่ยก็จะมีจำหน่ายอยู่แล้วนะคะโอเค เดี๋ยวเราไปราดรดกันเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ต้นขึ้นช่ายนะคะ เราก็ราดรดลงไปได้เลยค่ะ รดให้โดนใบนะคะ ให้โดนดินได้เลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าพวกแมลงเหล่านี้เนี่ยเกาะอยู่ตามใบแล้วก็อยู่ในดินด้วยค่ะ บอนสีอโกนิมานะคะ ที่เราปลูกอยู่นะ ราดรดได้เลยค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะคะ ทุกคน รดได้เลย สูตรนี้ใช้ได้เป็นประจำทุกสัปดาห์เลยนะคะ พอน้ำหมด1บัวรดน้ำนะคะ ทุกคนเรายังเหลือกาแฟอีกครึ่งซองนะ นี่ค่ะผงกาแฟที่เหลืออีกครึ่งซองนะคะ เติมน้ำให้เต็มบัวนะคะ แล้วก็โรยลงไปเลยใช้ให้หมดทีเดียวนะคะ ทุกคนแต่ถ้าใครปลูกน้อยนะคะ ก็ใช้ทีละครึ่งซองก็ได้นะคะ1ซองใช้กับน้ำประมาณ20ลิตรนะ ทีนี้เราก็คนคนคนให้เข้ากันนะคะ ใช้เวลาในการคนนิดนึงนะ เพื่อให้ผงกาแฟละลายให้ทั่วนะคะ นี่สูตรนี้นะคะยังใช้กับโป๊ยเซียนได้ด้วยนะคะ ดูดอกเขาก่อนค่ะ ดอกดกแล้วก็สีสดมากๆเลยค่ะ ราดรดไปเลย ต้นพริกนะคะที่ปลูกอยู่ในกระถางก็ราดรดลงไปได้เลยค่ะ สูตรนี้ใช้ได้เลยนะคะ ทั้งพืชผักสวนครัวแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับเลยค่ะทุกคนง่ายๆเพียง 4 บาทนะคะ ใช้สัปดาห์ละ 1 ครั้งค่ะนำประโยชน์จากกาแฟมาใช้กับพืชผักได้ง่ายๆนะ ลองทำตามกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ